เดี๋ยวนี้นามพักพักเสียงแป๊บเดียวนะครับ สวัสดีครับ คุณ คุณศรีสวัสดีนะครับ คำที่เขาใช้บ่อยนะครับ เอฟ ซี เขาจะใช้คำว่า ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณจัญญาพีทีขอบคุณนะครับ ที่สนับสนุนช่องนะครับ ซื้อสติกเกอร์ให้ก็ขอให้คุณจัญญาพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับ อ่ามาแล้วคุณสุดิงสวัสดีนะครับคุณเจทีสวัสดีนะครับ อ่า คุณนำจีนะครับนำหรือน้ำนะครับเพิ่งเคยเจอทนายประเทศ เป็นแบบนี้ คืออย่างนี้นะครับ ถ้าคือมันมันคละเคล้านะครับไม่ว่าอยู่ใน